นี่คือเรื่องราวของเด็กสาวมัธยมปลายในโรงเรียนแห่งหนึ่ง จิอากิกับเมจังเป็นเพื่อนรักที่สนิทกันมาก ทั้งคู่กับคุยเล่นกันอย่างสนุกสนาน เมก็บอกให้จิอากิแบมือยื่นแขนออกมา เมื่อจิอากิทำตามที่เมจังบอก ก็พบว่าศอกของเธอสามารถแนบชิดติดกันในขณะยื่นมือออกมาได้ เมจังบอกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าแขนลิง แขนแบบนี้เหมาะสำหรับตีกอล์ฟ ในขณะที่ทั้งสองคนหยอกล้อกันไปมาก็สังเกตเห็นว่านัสึกิที่เป็นเด็กใหม่ชอบแอบมองมายังจิอากิ แต่พอเธอมองกลับไปนัสึกิก็ยังรีบหลบตา ทำให้จิอากิรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าเด็กใหม่คนนี้เลย หลังเลิกเรียนจิอากิและเมจังก็ร่ำลากัน เพราะจิอากิมีนัดกับรุ่นพี่ยูอิจิเอาไว้ว่าจะกลับบ้านพร้อมกัน เมจังจึงฝากทักทายรุ่นพี่ยูอิจิก่อนที่จะแยกตัวกลับบ้านไป แต่แล้วอยู่ๆนัสึกิก็โผล่ขึ้นมาทักทายจิอากิ ทำเอาเธอตั้งตัวแทบไม่ทัน นัสึกิถามเธอว่ารู้ไหมว่าการพนมมือไหว้มีหลายความหมายต่างกันไปที่รายละเอียด หากพนมมือไหว้โดยที่ให้แขนทั้งสองชิดกันไปจนถึงข้อศอก แบบนี้เรียกว่าไหว้แบบลิง มันแสดงถึงความยินดีต่อการสูญเสีย หรือพูดง่ายๆมันคือการไหว้สำหรับการสาปแช่ง วิธีการไหว้แบบนี้เกิดจากเรื่องเล่าว่ามีครอบครัวหนึ่งไปไหว้บรรพบุรุษที่สุสาน จากนั้นก็มีคนพบว่ามีลิงตัวหนึ่งกำลังเลียนแบบท่าไหว้ของพวกเขา แต่หลังจากกลับไป ทุกคนในครอบครัวก็โชคร้ายไปตามๆกัน จิอากิได้เรื่องเล่าที่น่ากลัวพวกนี้ ก็รีบขอตัวกลับบ้าน ระหว่างทางเธอก็เล่าเรื่องนัสึกิให้รุ่นพี่ยูอิจิฟัง รุ่นพี่บอกว่านัสึกิคงแค่ชอบจิอากิมากก็เลยหาเรื่องสนุกๆมาคุย ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วง ในคืนนั้นเอง จิอากิก็ฝันว่าตนกำลังอยู่ในงานศพงานหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้เธอต้องตกใจก็คือภาพที่ตั้งในงานมันคือภาพของเธอ หมายความว่านี่คืองานศพของเธอ เช้าวันรุ่งขึ้นเธอรีบไปโวยวายใส่นัสึกิ โทษว่าที่เธอฝันร้ายน่ากลัวแบบนั้นก็เพราะนัสึกิเอาเรื่องบ้าบอมาเล่าให้เธอฟัง ทำให้เธอฝังใจจนเก็บเอาไปฝันร้าย นัสึกิหัวเราะและบอกกับเธอว่าถ้าเธอกลัวมากก็ลองสังเวยผมสามเส้นดูสิ ว่ากันว่าลิงต่างจากมนุษย์เพราะขาดผมสามเส้นมันคือตัวแทนของความเมตตาความแยกแยะและความเพียร แล้วเธอก็จะรอดพ้นจากโชคร้ายได้ แต่ในคืนนั้นจิอากิก็ยังคงฝันว่าเธอยังคงอยู่ในงานศพของตัวเอง เธอรู้สึกหวาดกลัวและเธอก็รู้ตัวด้วยว่าตอนนี้เธอกำลังอยู่ในความฝัน เธอพยายามหาวิธีออกไปจากความฝันนี้ จิอากินึกถึงคำพูดของนัตสึกิขึ้นมาได้ นึกดึงผมออกมาสามเส้นและเผามันสังเวยเพื่อหวังจะให้รอดพ้นจากฝันร้ายครั้งนี้ ผมทั้งสามเส้นมอดไม่ไปในทันที เธอทำสำเร็จและเธอก็ตื่นขึ้นมาได้ เธอลุกไปที่หน้าต่างเพื่อหวังจะเปิดมันออกมารับลม แต่เธอก็สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนที่ด้านล่างกำลังยืนยกมือไหว้หันมาทางห้องของเธอ ใช่แล้ว คนคนนั้นคือเมจัง ดูเหมือนว่าเธอจะรู้ตัวแล้วด้วยว่าได้ถูกจิอากิมองเห็นเข้าแล้ว ในขณะที่จิอากิกำลังงุนงงกับสิ่งที่เมจังทำ เมจังก็รีบวิ่งหนีไปทันที เช้าวันถัดมาทางโรงเรียนก็แจ้งถึงข่าวการเสียชีวิตของเมจัง ว่ากันว่าอยู่ๆเธอก็วิ่งลงไปกลางถนนจนโดนรถชน ทั้งที่เธอก็ไม่มีท่าทีที่จะคิดสั้นมาก่อนเลย จิอากิได้ยินเพื่อนๆซุบซิบกันว่าก่อนที่เมจังจะเสียชีวิต เธอได้โทรหารุ่นพี่ยูอิจิและนัดให้เขาออกไปพบกับเธอด้วย ทั้งๆที่ก็รู้ว่ารุ่นพี่กำลังคบหาอยู่กับจิอากิเพื่อนสนิทตัวเองแท้ๆ ซ้ำร้ายรุ่นพี่ที่มาร่วมงานก็ดูจะเศร้าสร้อยเสียเหลือเกิน จิอากิคิดไปต่างๆนานา แล้วเธอก็ได้ยินเสียงนัตสึกิพูดถึงว่า
ถึงตาจิอากิทำบ้างแล้วนะ
จิอากิจึงเดินไปหน้าโลง และยกมือขึ้นไหว้ศพเมจัง ลาก่อนนะเมจัง หากเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ทางเราจะพยายามหาเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ขอบคุณที่กด subscribe กดกระดิ่งติดตามบนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราได้ทำคลิปใหม่ๆออกมา